ไอ้เล่นอีกแล้วเหรอ กูเข้าไปทีไรกูเจอตลอดเลยนะ
ครับพี่เบียร์เป็นไงครับ
ครับผม
จัดนะ
เสียดายครับ
เสียดายครับเมียฉีดเท่าไหร่เมื่อกี้เนี่ย
ห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่น
ครับผม
โดยรวมความคิดส่วนตัวนี่ครบยกมองว่าไงครับ
ก็ถามว่าสูสีก็ถามว่าชูไหนก็ได้แต่ว่าถามว่ายกห้าเราเตะลูกนั้นฟรีคิกอะครับขาเชือกแล้วหันเขาหันหลังอะ
อืม คือมองว่าลูกนั้นน่าจะเป็นลูกตัดสินเลย
ใช่ครับเพราะว่ามวยมันก็เบียดแต่เตะลูกนั้นมันก็หันหลังก็ถือว่า
อืม อืมอืมแต่เขาบอกว่าสี่ยกเขาก็ได้เยอะเหมือนกันนะทั้งเมา
ปิดกล่อง ใช่ครับ เรายังไม่ไม่เมาอะไรเลยพี่แต่ถามว่าเราโดนไหมเราโดนแต่เราไม่มีอาการแค่เราพอเราโดนแล้วเราเรา
สะดุ้งนิดหน่อย
อ่าแต่เราไม่ได้มีอาการนะ
คือว่าคือว่าเราไม่ไม่ไม่ถึงกับเสียหายมากมายนะ
ใช่ครับ
ว่ายกห้าเรามองว่าลูกฟรีคิกลูกนั้นน่าจะเป็นลูกตัดสินเลย
ใช่ครับ
แต่ว่ากรรมการให้เสมอ
โอ้
เป็นไงครับไฟต์สี่มีโอกาสเจอกันไหม
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับผม
โดยโดยรวมสภาพร่างกายพี่เป็นไงตอนนี้
ก็โอเคครับโอเคครับ
ในวัยสาม
สิบสองครับ
สามสิบสอง
ครับผม
คิดว่ายืนระยะได้อีกอีกกี่ปีกี่ไฟต์เนี่ย
ก็ดู ปีนี้แหละครับ
อืมยอดเหล็กเพชรชกกันมาสามครั้งแล้วครับมีมีโอกาสฉีกคู่ไปเจอกับนักชกที่
ครับผม ใช่ครับก็น่าจะไปเจอคู่อื่นบ้างครับเพราะว่าเจอกันมาบ่อยแล้ว
คนอื่นไหมครับ ใน ในใจพี่อยากอยากมีไหมอยากเจอกับใครอะไรยังไง
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับร้อยสามแปดก็ต่อยได้หมด
คือว่าถ้าโปรโมเตอร์เห็นเหมาะสมร้อยสามแปดใช่ไหม
ครับ
ต่ำกว่านี้ได้ไหม
ก็เต็มที่สามเจ็ดครับ
สามเจ็ด
สามเจ็ดสามแปด
สามเจ็ดสามแปดคือว่าถ้าโปรโมเตอร์เห็นเหมาะสมก็สู้ทุกตัว
ครับผม
วันนี้ทำไม่เสมอไอ้ทำไม่สำเร็จเราทำได้
อืม
ใช่ครับ
แค่เสมอ
ไม่ได้แฮตทริก
ไม่ได้แฮตทริก
ครับผม
มีอาชีพห้าหมื่นก็ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
เสียใจไหม
ก็ถามว่าเสียใจไหมก็เกมกีฬาครับพี่มันก็มีแพ้มีชนะแล้วก็สุดท้ายก็เสมอ ก็โอเคก็ยังดีที่ไม่แพ้ดีกว่าครับ
ยังดีไม่แพ้นะ
ใช่ครับ
ก็เสมอเสมอสวยสุด
ครับผม
ครั้งแรกที่ราชดำเนินชนะครั้งสองที่ภูเก็ตชนะครั้งสามที่สงขลาเสมอครั้งสี่ที่ไหนรอติดตาม
ครับผม ครับ ครับผม
ฝากถึงแฟนคลับ
อืม
เอฟ ซี ที่เชียร์นี่หน่อยพี่เบียร์
ครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามเชียร์และกำลังใจให้นะครับวันนี้ก็ ทำไม่ไม่ได้ครับก็เสมอกันไปก็ถือว่าก็ไม่ผิดหวังเท่าไหร่ครับโอเคครับ
ครับผม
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 เป็นกำลังใจให้ครับพี่ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดีแล้วดีแล้วเออคิดมากคิดมาก โอเค
ได้เออได้ได้
อ่ะนั่ง อ่ะเออคุยกับได้เลยไหมก่อน
ก็วันนี้ก็เต็มที่แล้วครับผม
ยก อ่ะ
เต็มที่แล้วครับผม
ยก ยกห้านี่เราไปรับเยอะไปไหม
ก็ก็คิดว่าไม่เยอะนะครับ ก็โต้อยู่ครับก็มีโต้อยู่ครับ
อืม
ในในความคิดส่วนตัวในคลิปยกครบยกนี้เราคิดว่าเราน่าจะ
ก็คิดว่าชนะอยู่
เพราะว่ายกสี่เรา
เราทำมาดี
ครับผม
ยกสี่ถือว่าได้เยอะเลยนะ
ครับผม
ทั้งทั้งได้อาการ
ครับผม
แต่ว่าดูเหมือนยกห้าเราจะออกมารับรับรับไป
ครับก็ ก็มีโต้อยู่ครับ
มีโต้มีเถียงก็มองว่าไม่ถึงกับแพ้เสมอก็โอเค
มีโต้มีเถียงอยู่ ครับผมก็โอเคแล้วครับก็เต็มที่แล้วผมวันนี้ครับ
มีโอกาส มีโอกาสเจอกันใหม่ไหม
ก็
ภาคที่สี่มีไหม
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
ยังไม่ชนะเขาเลย
ครับผม
เสมอหนึ่งแพ้สอง
ครับผม
คิดว่าที่ทำให้เสมอเนี่ยอยู่ที่จังหวะไหนที่กรรมการถึงให้เสมอครับ
ก็ ลูกที่ผมลื่นลงผมลื่นลื่นครับ
อืมจังหวะแข้งเตะซ้ายต่อย
อ๋อที่โดนแข้ง
ครับผมลื่นลื่นครับครับผม
ซ้ายจังหวะสุดท้ายใช่ไหมครับ ทำให้อาการมันดูไม่สวยเท่าไหร่
ครับผม
กรรมการให้เสมอกันไป
ครับผม
พอใจในผลงานตัวเองไหมไฟนี้
ก็พอใจครับผมก็เต็มที่แล้วผม
อืมโดยรวมสภาพร่างกายเป็นไงบ้างครับ
ก็ถือว่าใช้ได้ครับ
ไฟสุดท้ายที่ชกไว้ที่อ้อมน้อยกับวันนี้
ก็วันนี้ก็ดีกว่าครับ
อืม คิดว่าน้ำหนักไหนครับที่เรามองว่าเหมาะสมที่สุดของเรา
ก็ ร้อยสามเก้าใช่ไหมสามเก้าครับ
ร้อยสามเก้าวันนี้ชกร้อยสี่สิบ
ร้อยร้อยสามแปดครับ
ร้อยสามแปดมันบีบไปหรือว่าไงครับ
ครับก็บีบอยู่ครับ
บีบอยู่
ครับ
ถ้าเป็นไปได้ร้อยสามเก้านี่
ครับผม
ใครก็เจอได้หมด
ครับผม
ในใจมีอยากเจอใครไหม
ก็แล้วแต่ครับผม
มีโอกาสเจอกับก้าวหน้าอีกครั้งหนึ่งไงภาคสี่
ก็ก็ได้ครับผม
หรืออยู่ที่อยู่ที่ผู้ใหญ่เลย
อยู่ที่อยู่ที่ผู้จัด
อ่า เมื่อกี้เสียหมายออกมาเสียหมายว่าอะไรบ้างเมื่อกี้
ครับผมก็ว่าต่อยดีแล้วเต็มที่เต็มที่แล้ว
เป็นไปได้ไหมที่เสี่ยหมายจะจัดอีกไฟหนึ่ง
ก็เป็นไปได้ครับน่าจะเป็นไปได้
อ่าเป็นไปได้เป็นไปได้
วันนี้ก็ทำได้แค่เสมอ
ครับผม
อยากฝากถึงแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามเชียร์เราหน่อยครับ
ก็ ได้ครับก็วันนี้ผมเต็มที่แล้วผม
นี่นี่นี่ผมให้ค่าน้ำใจสะใจ
ฝากใจนี่ครับนี่ครับ
สะใจหนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาท
สะใจ
จากเจ็ดหมื่นเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย
สะใจ
จากเจ็ดหมื่นเหลือพันหนึ่งไอ้บัตร
นี่ครับเซ็นเซ็นมวยอาชีพ
จริงเลยพี่ผมผมสะใจจริง
นี่ครับ ครับผมแนทขอเป็นกำลังใจให้ครับผม
น้ำเงินแล้วผมนึกว่าชนะ
เดี๋ยวไปดูก้าวหน้านะก้าวหน้าอยู่ไหนวะ ตัดเลยตัดตัดเลย
ใจมาก